สวัสดีครับ พี่น้องมิตรรักแฟนภาพยนตร์ที่รักครับ วันนี้สระกรามเทิงศิลป์ดีใจครับ ฝ่ายปกครองของ ตำบลไพรบึงครับ มาถามว่าช่องอะไร ก็เขาเคยเห็นแล้วก็จำไม่ได้ครับ แนะนำตัวกันก่อนครับ วันนี้อยู่ศรีสะเกษนะครับ กับ LT ภาพยนตร์ครับ มางานนี้งานใหญ่มากเลยนะครับ พี่น้อง เป็นการทำบุญใหญ่ ของวัดหัวช้างครับ วัดบ้านหัวช้าง LT มาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าเขาทำอะไรกันเสร็จหรือยัง เสียงเพลงที่ได้ยินข้างนอกนี้รถแห่สามสี่คันนะครับ พี่น้อง มาถ่ายหนังให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวไปถ่ายรถแห่แล้วไม่รู้ใครฟังใครนะครับ พี่น้อง วันนี้ LT อยู่ที่บ้านหัวช้างนะครับ พี่น้อง ถ้ามาจากสุรินทร์ก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเข้านะครับ ถ้ามาจากศรีสะเกษก็ เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาเข้านะครับ พี่น้อง วันนี้พื้นที่จำกัดครับ ลงจอขนาด สิบสี่ เมตรครับ แต่เครื่องเสียงลงเต็มชุด เต็มเหมือนเดิมนะครับ มี อะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ปากคอนก็ข้างละโหลนะครับ พี่น้อง แล้วก็ เสียงกลางก็เป็น line array ของ Infinity นะครับ ตู้เบสเป็น ตู้เบส สิบแปด นิ้วคู่เทอร์โบแปรผันนะครับ พี่น้อง จอขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ให้ดูจากด้านหลังก่อนนะครับ พี่น้องย้อนแสงนะครับ ขออภัยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรถแห่ต่อนะครับ พี่น้องตอนนี้ สวัสดีครับหนุ่มรูปหล่อ ติดตั้งกระช่างโอนะฮะ วิศวกร ตอนนี้ต้องให้ขึ้นไปก่อนไปต่อสายเสียงกลางก่อนนะครับ พี่น้อง วันนี้เละดบแน่นอน <laughs> ดูโลโก้ก่อนครับพี่น้องสวยงามครับ อันนี้เป็น น้องกำลังต่อรายเร่นะครับ เสียงกลางโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊งก็อยู่ที่ตู้รายเร่นี่นะครับ แล้วก็เสริมด้วยฮอนนะครับ พี่น้องถล่มทลาย โลกันเครื่องปั่นไฟมาวันนี้มาหนึ่งตัวครับพรุ่งนี้ วันที่สิบสาม สิบสี่ จะมีสองตัวนะครับ ไปที่โคกตาลนะครับ นี่ก็ให้น้องเขาทำงานนะครับ จะโอ้ฉายวันนี้เลยเหรอ วันนี้ดีเจไนโอนมา ดีเจ ยมโลกก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวพาดูเบื้องหลังนะครับ พี่น้องกว่าจะได้ฉาย เบื้องหลัง ตู้เทอร์โบแปรผันสิบแปดนิ้วครับ ผู้จัดการเครื่องปั่นไฟสวัสดีครับ อันนี้ก็หัวหน้าทีมกำลังตีสลิงก่อน นะเจ้าของรถอยู่ไหน เนี่ยเจ้าของรถสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนขับสิบล้อ
นี่ขับสิบล้อครับ เขาไปถึงไหนชอบจับสอยดาวได้จักรยานนะครับ พี่น้องคนนี้ไม่ได้ตู้กับจักรยานนั่นแหละ สองสามอย่าง นี่ เรียบร้อยแล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง วันนี้ พบกันเช่นเคยครับ กับ LT เอ ตองสองครับ มายืนใกล้หัวหน้าตีสลิงให้ดูนะครับพี่น้องนะ
สามดีหนึ่งครับ
รีบ
เก้าสิบหกดอก
<laughs> สุดยอดเลยครับ ตีแน่นปักแน่นปักไม่ไปไหนเลยนะครับ วันนี้มาในชุด เอ ตองสองนะครับพี่น้อง บ้านหัวช้าง ให้ดูจากด้านหลังนะครับ ตู้ลำโพงก็ อันนี้เทเลอร์มาด้วยไหมเทเลอร์ อีเป๋อวันหน้าเนาะสิบสิบสาม นี่เห็นดินกันเยอะแยะนี่มหากรรมรถหกล้อรถสิบล้อขนมาถมวัดนะครับพี่น้องนะ เยอะมากครับ นี่ทางด้านหลังจอนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูหน้าจอครับพี่น้องเพราะว่าถ่ายมาจากด้านหน้ายังไม่ได้ครับ ย้อนแสงเต็มๆเลยนะครับพี่น้องภาพไม่เห็นนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษหรือแฟนๆทั่วประเทศนะครับ รีบมาเลยนะครับมาฟังพลังเสียงของตู้เทอร์โบแปรผันนะครับ น้อง